วันนี้หญิงอยู่ที่สวนส้มเมืองกาญค่ะ จะมีค่าเข้าผู้ใหญ่ ห้าสิบ แล้วก็เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ ที่นี่ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปทางเข้านะคะ ด้านในจะมีคาเฟ่แล้วก็สวนส้มอยู่ด้านในนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ต้องมาค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ มีจุดถ่ายรูปต้นแอปเปิลด้วยนะคะ คือแบบต้นแอปเปิลเยอะมาก และดูเห็นทิวเขา คือแบบได้บรรยากาศสวยมากเลยอะค่ะ นี่ตรงนี้ก็จุดถ่ายรูป ตรงโน้นก็จุดถ่ายรูปค่ะ คือแบบจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะคะ สวนส้มเมืองกาญหรือ Move to Mountain ค่ะ